Blommaert Jelte ช่องสี่มุมเมือง
มาดูเปรียบเทียบสัดส่วนครับ ส่วนสูงต่างกัน ห้า เซนติเมตรครับ แต่อายุนี่โอ้โห ใกล้เคียงกันมากครับ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
อ่ะตามลุ้นกันต่อครับให้กำลังใจแรกกำปั้นนี่อันตรายครับ
ต่างชาตินี่เขาหมัดคมอยู่แล้วนะครับ
เอาไปก่อนครับ เพราะคนไทยนั้นเตะเก่งอยู่แล้วครับใช้หลังเท้าเตะใช้นักแข้งเตะครับ ครับมา มาแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนี่จะโดนอย่างนี้นะครับ
โอ้ กระชับเข้าไปเรื่อยๆครับ หลุดบ่อยๆนี่อันตรายนะครับแสนเชิง ดูกล้าๆกลัวๆนะครับการไม่ดีแล้วครับ
เรียบร้อยครับดูทรงแล้ว โอ้อาการไม่ดียางแตกครับซ้ายหน้ายางซึมซะแล้วครับ กรรมการนับนะครับอาจารย์ประภัยประเทศ รอ
ยัง
อืมเรียบร้อยครับดาบสองครับ
โอ้
ฟันเป้งเดียวครับยางแตกเลยครับ แม่สวัสดีสวยซะด้วยครับเยลเต้ ครับ
ดูนะครับนี่คือจังหวะต่อยหมัดครับ แล้วก็สับต้นขา แสนเชิงก็สับคืนนะครับแต่จังหวะสับของเยลเต้นี่มัน โดนจุดโฟกัสมากกว่าครับ และนี่เป็นนับแรกครับ ดูครับสับต้นขาแล้วก็ นี่ครั้งที่สองครับ จบข่าวเลยครับ
ก็สะดุ้งให้เห็นตั้งแต่สับแรกแล้วล่ะครับนี่ครับมีอาการครับก็ต้องซ้ำแล้วครับย้ำเข้าไปครับครับ
ดูนะครับนี่คือจังหวะต่อยหมัดครับ แล้วก็สับต้นขา แสนเชิงก็สับคืนนะครับแต่จังหวะสับของเยลเต้นี่มัน โดนจุดโฟกัสมากกว่าครับ และนี่เป็นนับแรกครับ ดูครับสับต้นขาแล้วก็ นี่ครั้งที่สองครับ จบข่าวเลยครับ
ก็สะดุ้งให้เห็นตั้งแต่สับแรกแล้วล่ะครับนี่ครับมีอาการครับก็ต้องซ้ำแล้วครับย้ำเข้าไปครับครับ
ดูนะครับนี่คือจังหวะต่อยหมัดครับ แล้วก็สับต้นขา แสนเชิงก็สับคืนนะครับแต่จังหวะสับของเยลเต้นี่มัน โดนจุดโฟกัสมากกว่าครับ และนี่เป็นนับแรกครับ ดูครับสับต้นขาแล้วก็ นี่ครั้งที่สองครับ จบข่าวเลยครับ
ก็สะดุ้งให้เห็นตั้งแต่สับแรกแล้วล่ะครับนี่ครับมีอาการครับก็ต้องซ้ำแล้วครับย้ำเข้าไปครับ
Technical knockout, blue corner! Blommaert Jelte from Belgium.